เขาเรา
เขาจะ
ที่
มา
อันนั้นสิมันก็ต้องตรวจ
หนึ่งนะ หนึ่งไปตรวจสองก็ไปตรวจฉี่สามก็ไปตรวจต้องไปเป่า
อ่าบันทึกประจำวันต้องลงตามความจริง อ่าถูกต้อง
พอมีหลักฐานแล้วเนี่ยมันมันไปไหนได้ครับมันต้องดำเนินคดี
อันนี้มันคือบันทึกประจำวัน บันทึกประจำวันเรายังไม่ได้แจ้งความฟ้องคดี
ใช่แต่ว่า
บันทึกประจำวันมันก็ต้องลงตามความถูกต้อง ถูกไหมคะ
อันนี้มันเป็นเบื้องต้นครับ
อ่าเบื้องต้นยังไงมันก็ต้องลงให้ถูกถูกไหมคะ
ก็นี่มันยังไม่ได้เป่าครับ
ก็นั่นน่ะสิก็ถูกรอให้เป่าไงคะ
พี่พี่ที่จริงพี่ต้องเป่าที่เกิดเหตุเลยนะถ้าถ้าเจอแบบเนี้ยมันผิดนะพี่
เออ จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่มันต้องมาเป่าที่ที่ก็สงสัยถ้าตำรวจเขาสงสัยว่าเมา
ถ้าน้องผมตายหรือว่ายังไงจะทำไงอ่ะพี่อันนี้ถ้าพี่ไม่เป่าที่เกิดเหตุอะ
เออ คุณจะพูดว่าคดีอย่างนี้มันไม่ได้
พี่
สมมติสมมติสมมติถ้าเกิด
ไม่ตายสักหน่อย
แล้วถ้าพอตายแล้วคุณจะบอกว่าไม่ตายซะหน่อยมันไม่ถูก
ตาย
ตอนนี้ยังไม่ตาย
นะคะ
ใช่
ไอ้นี่ตำรวจเขาคือผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเพียงแต่ว่าไกล่เกลี่ยให้อยากให้
ครับเข้าใจเข้าใจพี่
ให้ให้น้องก็มีค่ารักษาพยาบาลก็
เอ๊ะ ครับ
ก็จะได้ไปช่วยดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล
อันอันนั้นถ้าเกิดเขาจะไม่จ่ายผมก็จ่ายเองได้ผมรักษาน้อง
อืม
โอเคนะครับแล้วแต่
ผมได้
ใช่
ครับ
ครับผมแต่ผมอยากจะเอาผิดกับคนที่ชนน้องผมเนี่ยผมอยากจะเอาผิดกับคนที่ชน
แค่ลงบันทึกให้ถูกแค่นั้นแหละ
ก็
แค่นั้น
ก็แล้วแต่
ครับ
ก็แล้วแต่
ผมอยากจะเอาผิดกับคนที่ชนและสงสัยว่าทำไมตำรวจไม่เป่าแอลกอฮอล์
บอก เดี๋ยวเขาก็มาเป่า
ทั้งที่รู้ว่าเขาเมาเขาเซมีคลิปมีอะไรหมด
เดี๋ยวเขาก็มาเป่าแล้วครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามาอยู่
เออ
รอก่อน
ใช่มันไม่ตาย พอตายแล้ว
พี่ก็รู้เดี๋ยวนี้มันเป็นข่าวเรื่องแบบนี้เยอะพี่ก็น่าจะพี่ดูข่าวบ้าง
ผมสงสารลูกเขา
เออ ครับ
ที่ผมเห็นนะ
นี่ตลาด
ผมสงสารลูกเขาแค่นั้นแหละว่าเออ
เออ
ถ้าเป่าไป
คุณต้องสงสารทางนี้ด้วยทางนี้เจ็บหนักแล้วทำยังไง
พ่อเขาก็ต้องติดคุกอะครับ
อืมแล้วไอ้นู่นเมามาขี่รถชนคนแต่กลับนั่งนิ่งไม่นั่นอะไรแต่คนที่นอนจะ
เออ
พี่อย่าลืมนะคนเราบางทีเขาก็มีธุระพอสมควร
ตายหาอยู่เนี่ยไม่นั่น
แล้วเองเรื่องการ อุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการตั้งใจพี่มันเกิดจากความประมาท
นั่นถ้าผมเซ็นผมเป็นประมาทร่วมแน่พี่ผมรู้ผมถึงไม่ไม่เรียนกฎหมายมาแต่ผมก็พอรู้พี่
แค่ความ ประมาทร่วมยังไงครับ
ถ้าพี่เซ็นแล้วอีกคนนึงไม่กลับรถไม่ได้เมาไม่มีแอลกอฮอล์มันเป็นประมาทร่วมไหมพี่
ร้อยเวรเขาชี้แล้วครับว่าฝ่ายนู้นเป็นประมาทครับมันจะเป็นประมาทร่วมได้ไง
เขาก็ไปสู้คดีกันได้ในศาลอีกถ้าเขาจะสู้อะ
เขาสู้ไม่ได้หรอกครับเขาสู้ได้ไงร้อยเวรเขาชี้แล้วอ่ะ
สู้ไม่ได้ไงเขาไม่ได้เมา พี่ก็ต้องใส่ไปครบพี่ต้องใส่ในสำนวนให้ครบพี่พี่ต้องใส่ให้ครบพี่ใส่ไม่ครบไม่ได้พี่
ศาลก็ต้องเชื่อร้อยร้อยเวรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่เอางี้ดีกว่าถ้าพี่บอกว่ากลัวเป็นประมาทร่วมอ่ะ พี่ไปปรึกษาทนายก่อนดีกว่า
นั่นแหละพี่เนี่ยเขาก็ปรึกษาอยู่เขาว่าเดี๋ยวเขาก็มา
นะ ไปคุยกับทนายก่อน
อืม
บอกทนายด้วยว่าร้อยเวรเขาชี้แล้วว่าฝ่ายนู้นเป็นฝ่ายประมาทมันจะเป็นประมาทร่วมได้ไหม
แต่ความผิดมันต่างกันนะพี่ระหว่างเมาแล้วขับกับ ไม่เมาแล้วไปชนคนธรรมดาเนี่ย
ต้องขับรถไปตรวจก่อนครับ
ถูกไหมพี่ ครับใช่ความผิดมันต่างกันข้อหาจะแรงขึ้นกว่าเยอะเลยพี่
แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราก็แจ้งข้อหาใหม่แค่นั้นเองว่าเมาแล้วขับแค่นั้นเอง
อืม พี่ต้องเข้าใจหัวอกคนที่ที่โดนนั่นมั่ง
โทษมันเดี๋ยวโทษก็ส่งไปที่ศาลศาลก็พิจารณาอีกทีว่า เมาแล้วขับมันก็แค่ปรับนะ
แค่เปล่าเหรอพี่เมาแล้วครับ
เมาก็ปรับแค่นั้นครับเมาแล้วขับก็ปรับแต่มันปรับแพงแค่นั้นแหละ
ครับ เออใช่ใช่พี่มันแตกต่างที่ผมว่าเออ
เออปรับแปดพัน แค่นั้นแหละครับ
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรมันก็ยุ่งยากคนอื่นคิดถึงนะครับ
อืม ครับใช่แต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 ่ตำรวจไม่เป่าแอลกอฮอล์ก็ไม่ยุ่งยากอะไรใช่ไหมพี่ ถ้าแบบนั้นอ่ะ
คือตำรวจไม่เป่าแอลกอฮอล์ไม่ได้อะไรหรอกครับ สงสารเขาเขาขอแล้วว่า เขาจะติดคุก เรื่องของเรื่อง
อ๋อ
ลูกลูกเขาอะมาขอบอกว่าพี่
แล้วพวกเราจะมั่นใจได้ไงพี่ถ้าเกิดนั่นว่าเขาจะไม่ไม่ไม่เขาจะ
อันนี้มันลงบันทึก
เออ
คือถ้าเราถ้า
ประจำวันได้
ใช
ถ้าเรา
ไม่
่
ลงบันทึกประจำวันแล้วเราไม่แจ้งความอ่ะเขาก็ไม่ติดใช่ไหมครับเพราะผมกันตัวเองว่าเกิดน้องไประยะยาวน้องผมเจ็บหรือว่า
อะไร เออมันก็ไม่มีคดีอยู่แล้ว เออ อันนี้มันแค่บันทึกประจำวันแต่ถ้ามันมีคดีความขึ้นมามันต้องมีหนังสือตัวนี้
เรื่องเจ็บ เรื่องเจ็บเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันลงอยู่ในนี้ครับ
นั่นแหละเราต้องการลงบันทึกไว้ในนั้นแค่
นะ
วางอย่า
นั้นเอง
มันจะ
นั่ง
แต่ว่า แต่ว่าไอ้เรื่องเจ็บเนี่ยต้องรอคนเจ็บน้องมันยังยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่
อยู่ก็ต้องรอน้องที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยออกมาก่อน ให้หมอเขาตีก่อนว่าน้องเขาเนี่ยจะต้องรักษาอีกกี่วัน
เอ๊ะ
ดีครับ มันถึงจะมาลงประจำวันได้อีกอีกเที่ยวหนึ่งครับไม่ใช่ว่าลงวันนี้แล้วจะจบ ค่ารักษาพยาบาลเราต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ว่าวันนี้จะจบเลยจะได้เงินไปเลยจะไปค่ารักษาพยาบาลกันเลยจบวันนี้ไม่ใช่ครับ
ครับ
ต้องรอน้องออกจากโรงพยาบาลมาก่อน เราถึงลงแจ้งบอกว่า
เราแค่ต้องการให้ลงบันทึกประจำ
น้อง
ใช่ผมจะลงบันทึกประจำวันว่าน้องผมโดนชนแค่นั้นอ่ะ
วันค่ะเราแค่ลงบันทึกประจำวัน ถ้ามันมีอะไรขึ้นมา
ก็เนี่ยครับเนี่ยเราเขียนเนี่ย
ครับใช่แล้ว
มันต้องลงว่าเมาไงคะ
เนี่ยเขาก็เขียนเราเดี๋ยวเขาก็ลง
เอาเอาสมมติลงปั๊บแล้วพี่พี่ไปอยู่สถานที่เกิดเหตุพี่พี่พี่เจอเจอจะฟังฟังจำเลยอ่ะที่ชนอ่ะ เขาเขาเป็นยังไงบ้างเขาเมาไหมพี่ ในความรู้สึกพี่อ่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ไปที่เกิดเหตุครับ
เออแต่ทำไมพี่ไม่เป่าอ่ะในคลิปมันก็มันก็ลงหัวเทมาเลยอ่ะ
ก็จะให้เป่าคนเมา
ที่ขับรถชนน้องอ่ะ
ครับ
วันนี้นะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเขาเมาเขาเมาเขาบอกว่าเมาแต่พี่ไม่ได้ไปที่เกิดเหตุผู้กองก็ไปไม่รู้กัน
ไม่เอาเลย
อืมเอาละเราเอาอะไร มีอะไรไหม
ออกไปข้างนอกไม่มี
มีอะไรไม่มีอะไร
อันนี้อันนี้ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
จะไปข้างนอกเดี๋ยวเขามีเรื่องอะไรมาเผื่อมีงานอะไรจะได้ไม่ออก
อ่า นี่ไอ้ อุบัติเหตุ เฉียวชนกัน ลองเข้าไปเอ้ยไปดูที่คนตายเปล่าวะคนตายตายไงวะตายไงวะ
ตาย
เออ ที่แคมป์ปูนของประธานของอ่ะ
ไม่เป็นว่าแต่ว่าแท็กซี่กับรถขน
ของหักคอเอวเลย
นี่ผมไปมา
ก็จะเป็นตำรวจ เอา
เฮ้ยพี่คุณเป็นนะ
ครับคุณคุณก้อนครับ
คุณก้อน
คุณคุณร่องครับ
อ๋อ ผมคุณสุรา
อ๋อครับ อันนี้อยู่ฝั่งนี้อะไรครับ
มันอยู่เนี่ยเดี๋ยว
ครับ
มีได้
น้องก็ชนอ่าซึ่งโรงพยาบาลซึ่งผมไม่เข้าใจเข้าใจซึ่งเขาไม่ขอให้ขอ ตรงนี้ คือว่า จะให้ที่ไหนต้องนอนแล้วว่าก็ประมาทอะไรแบบนี้
เบอร์เบอร์พี่เบอร์พี่มาผมเบอร์ครับ
เดี๋ยวประมาณ
ผมพี่ตู
ได้ครับ